สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผม ครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ครับมาอีกแล้ววันนี้ผมพามาดูรถ NISSAN สี่ประตูครับเป็นสองพันห้าปีสองพันห้าฝาขาวครับ ขายราคาแบบ ราคาเบาๆราคาเบาๆ ห้าหมื่นหน่อยๆครับขายกันห้าหมื่นหน่อยๆอ่ะ ห้าหมื่นเนาะเดี๋ยวมาดูว่าห้าหมื่นหน่อยๆยังไงไปครับผมไปดู ครับNISSANคันนี้เป็นNISSANสี่ประตูครับ สี่ประตู เครื่องสองพันห้าบอก สองพันห้า ฝาขาวนะครับฝาขาวครับท่านผู้ชม ในเป็นแบบนี้เลย ครับจะขายห้าหมื่นห้าเอ้าจะขายห้าหมื่นห้าครับคันนี้ประกาศเลย ห้าหมื่นห้า เดี๋ยวไปถามช่างว่ามีพรบไหม ครับมีพรบไหม มีพรบป่ะครับช่างพรบประกันต่อไป บอ ต่อแล้ว ขาดบ่ เออภาษีขาดเกินครับแต่ว่าใครเสียไปต่อกับไปต่อครับ หาสิบห้าเนาะหาหมื่นห้า เออ หาหมื่นห้าต่อรองได้ว่าสั้นโอ้เอา เพื่อถามกันตรงๆครับก็คือ ภาษีขาด ไม่ได้ต่อภาษี รถอยู่ที่อู่มาดูที่อู่เลย ครับโทรหาคนเมืองหนาวเลย เขตวังสะพุงครับรถคันนี้ ติดถนนใหญ่ทางดำนี่แหละครับ อ่าเดี๋ยวดูข้างเครื่องในเครื่องก่อนนะ ดูข้างในเครื่อง เดี๋ยวดูข้างในเครื่องครับ ขึ้นบ่ล่ะ ขึ้นบ่ขึ้น ดึงบ่ขึ้น สตาร์ทติดไหมเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ โอ้ ขึ้นครับ หาที่เปิดก่อน หาที่เปิดก่อน มองไหนนอกมองเปิดก่อนเนาะ คนเมืองเราก็หาบ่เห็นนอกบัด มองเปิดแหม โอ้นี่ได้เห็นแล้ว ครับนี่เครื่องเป็นแบบนี้ครับ พี่น้อง ฝาขาวแต่มาพ่น <laughs> มาพ่นเป็นฝาแดง ครับสภาพแบบนี้เลย หาหมื่นห้านะครับผมไปใช้งานครับ ห้าหมื่นห้าพอไปวิ่งใช้งาน ครับ อ่า เครื่องสองพันห้าสภาพเครื่องก็ทำมาเขาช่างเขามาทำแล้วดีๆ ถ้าจะไปวิ่งใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยวิ่งตามไร่ตามสวน แต่ไปตลาดก็ได้ครับตัวนี้ พอไปได้สี่ประตูด้วย ต่อรองได้อีกห้าหมื่นห้ามาดูกันครับ เออ ครับรถที่ร้านนี่แหละ ที่อู่ช่าง ช่างแหยมครับช่างแหยมเออ ซื้อสร้างอ่ะนะ แบบนี้เลย อืม ผู้ใดสนใจครับผมโทรโทรมาหาคนเมืองหนาวเลยครับ กระบะถึกๆครับผมกระบะถึกๆห้าหมื่นห้าพันเอาโอ้ย ถือกี่ลิ ซ้ำซื้อซ้ำแถมซ้ำแจก สี่ประตูอีกต่างหากโอ้ย ขี่เบิดครอบครัวครับ <laughs> โอเคครับผมยางก็ดีๆครับยางดีๆอืม แจ๋วครับแจ๋ว เออ ยางสี่เส้นยางดีๆ ช่วงล่างก็คือฟิตไม่ดีๆ อ่าครับ เดี๋ยวไปดูข้างในเดี๋ยวไปถามช่างก่อนว่าเป็นไงนี่ครับ มีคันนี้มาด้วยไม่รู้ขายไม่ขายจะถามก่อน เนี่ยโอ้โหฮีโน่ครับสองสองเจ็ดตัวนี้ซูโม่ อันนี้รีวิวให้ดูคันนี้ครับต่อจากคันนั้นเลย รีวิวให้ดูเลยช่างกำลังทำงาน โอ้ ช่างอันนี้ทำขายได้ยังไงครับเนี่ย
ขายแล้วขายแล้ว
ขายแล้ว
มัดจำแล้ว
โอ้ ขายไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไปสามแสนกว่า
คันนี้นะ
อืม
ซูโม่นะ
อืม
แปลว่าจะใส่ ขายเรียบร้อยครับผม จบไปที่สามสามสิบ ครับสามสิบเขาจะเอาไปทำเป็นวิ่งอะไรไม่รู้เนาะ ต่อคอกให้อีกบ่ ราคาเนี่ย
อืมเรียบร้อยเสร็จทำสีเรียบร้อย
โอ้ยนี่ครับ อันนี้คือคันนี้ครับคนมาหนาวรีวิวให้ดูคือเขาขายแล้วขายแล้วแต่เรามาดูสภาพที่เขาขายแล้วเขาทำอะไรบ้างอ่ะ
เจ็ดเมตร
ต่อ กระบะใหม่ ต่อกระบะใหม่ทำสี คัดซีใหม่คันนี้เป็นช่วงยาว ช่วงยาว ครับมาดูซูโม่หน่อยเนาะโอ้ แหนบเนิบ นี่ครับก็ทำใหม่เลย สภาพรถเป็นแบบนี้ครับ กระบะนี้เอามาเสริมหรือเอาเอามาแปลงเอาอีกบ่ กระบะเดิมมันเนาะ กระบะเดิมครับ น่าจะไปวิ่งเหล็กหรือเปล่ารถแบบนี้ เนี่ยดูทรงแล้ว แจ๋วแจ๋ว นี่ครับท่านผู้ชมเป็นหกล้อยาวครับโอ้ ยาวจริง ยาวมากเลย ขายไปแล้วครับขายที่สามแสน เรียบร้อย อันนี้คนเมืองหนาวรีวิวให้ดูค่ะกำลังช่างกำลังทำอยู่ ครับที่อู่ช่างแหยมก็มีแบบนี้ด้วยครับมีแบบนี้ด้วย ปวดนะ นายสั่งกับมีจวดจวดเลย อืม นี่ครับ ขายไปแล้วแล้วก็ทำให้อีก ซูโม่ครับแจ๋วเลยคันนี้ ถังลม ครับ ถังลม เกียร์ เสมันแล่นได้บ่ครับนี่สั่ง รถมันยังแล่นได้อยู่บ่นี่
โอ้ยรถใช้งานดีเนาะ
เตี้ย รถเจ้าซื้อมาหรือลูกค้าไม่
ไฟฟ้ามาเฮ็ดดีละ
อืม
ขายแล้ว
ซูโม่สองสองเจ็ดเครื่องไหนเครื่องมัน
เครื่องร้อยเจ็ดห้า
เราจะหาเนาะ
แม่น
โอ้แจ๋วเลยครับผมท่านผู้ชม ก็คือสวยนะครับคันนี้แต่ขายไปแล้วช่างเอามาไม่นาน โอ้ยครับภาพข้างในครับผม ภาพข้างในแบบนี้เลย คนเมืองหนาวพาดู แบบนี้เลย ใหม่กิ๊กครับ ใหม่กิ๊กเลยครับ คลาสสิกเลยครับ หัวซูโม่นะครับสภาพนี้คือว่าโอ้โหรถอายุนานแล้วแต่ว่าคือ ถ้าได้สภาพนี้ไม่ธรรมดาแล้วรถ ครับเสริมใบหัวเจ๋งให้อีกหนึ่ง เสริมให้เป็นหกดวงเลยไฟหัวเจ๋ง ทำแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับใครจะเอาไปเป็นต้นอย่างครับนี่ทำแบบนี้ก็ได้เนี่ย ไม่ต้องจำเป็นต้องไปใส่ไฟกลม สวยด้วย ไฟแบบนี้สว่างเลยครับเป็นไฟใหม่รุ่นใหม่ แจ๋วเลย ข้างล่างเป็นยังไงเนาะ นี่เลยครับ โอ้ ปั๊ม ปั๊มผูลงข้างล่างครับ ร้อยเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แจ๋วขายไปแล้วคันนี้มีแต่คันนี้แหละสิขายอีก ขายไปคันนี้
ขายหกสิบห้าทำสีเรียบร้อย
หกสิบห้าคันนี้ก็ได้
ฝาแดง
หกสิบห้านิสสันฝาแดงแคป อ่า อันนี้พอท่านขาย ฝาแดงครับผมโอ้ยผม ครับคันนี้ยังไม่ขายครับ ช่างแย้มบอกยังไม่ขายแต่จะขายหกสิบห้าบอก นิสสันฝาแดงครับ วี ดี สองสองห้า หัวแชป หัวแชปครับ
เจ็ดสิบสร้างขั้นนั้นหกสิบห้าดิ
หกสิบห้าขาดบ่พลบขาดบ่
พอ
บ่
เต็ม
คันนี้ภาษีเต็มครับคันนี้ภาษีเต็ม
หนึ่งในไฟ
ยุคนี้ครับใครไวใครได้ครับขายเหมือนแถมแถมแถมทำสีเห็นบ่นี่
อืมทำสีเรียบร้อย
นี่ช่างกำลังทำสีให้ไม่ได้ขายสภาพที่มันโทรมๆอยู่กับช่างสีไม่ต้องกลัว กลัวนะ วันนี้คนเมืองหนาวพามาชมถึงอู่เลย
อะไรขั้นนั้นหกบ่
ราคาหกสิบ
ตอนนี้อยู่ขายประตูโรงแรม
หกสิบห้าจ้า
สองคู่ของ
เท่าไหร่ก็อันนี้เท่าไหร่ก็
ขั้นนั้นไหม
ขายได้หกหมื่น
ฮะ
เฮ็ดสีให้เรียบร้อยอีก
คันนั้นเท่าไหร่
หกสิบห้าหกสิบห้า
อ่ะมีอีกคันหนึงครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ให้หกหมื่นห้าตั้งใจ
หกหมื่นห้า
เฮ็ดสีให้พร้อม
ทำสีทั้งคัน
คันนี้หกหมื่นห้าโอ้ยตายตาย
ฝาแดงเหมือนกันนั่น
อ่ะ
เบิ่งทั้งเครื่องน้ำพร้อมสร้าง
คันนี้ก็หกสิบห้าเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้ก่อนคันนี้ก่อนเดี๋ยวคันนี้เท่าไหร่ก่อนพันจบอยู่
คือการหกหาคือการแคปกับพวกแคป
หกสิบห้าคือกันแชบ ฝาแดงช่วงล่างเฮ็ดให้มอขึ้นเลยจังซี่ติ
ตรงล่างพร้อมไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ทำสีให้ใหม่เรียบร้อย
ครับพวงมาลัยดี
แต่ว่าอันนี้มันดีไปแล้ว สภาพนี้
พวงพวงพวงนี้เป็นแบบนี้สี
อืมแต่ว่าทางล่างคันบ่ดีเฮ็ดให้บ่หรือจังได
เอาเฮ็ดเฮ็ดสีใหม่หมดทั้งคัน
อ๋อเฮ็ดให้ทั้งคัน
อืม
ครับเจ๋วเจ๋ว แถมสี ครับ หกสิบห้าหกหมื่นห้านะครับบ่เป็นหกแสนห้าได้หกหมื่นห้า
ภาษี ภาษีเต็ม
หกหมื่นห้าภาษีเต็ม คันนี้ภาษีเต็มบ่ขาดแต่ว่าคันแรกก็ขาดเด้อ
แม่น
คันแรกขาดเด้อคันแรกขายแถมๆ
ขาด
สี่ประตูขายห้าหมื่นห้า
อืม
อันนี้ขายหกหมื่นห้า เอามาเบิ่งคันนี้บัดนี้
ตอนเดียวมีเบิร์ดเดี๋ยวรุ่นไหนก็ดีขางละ
ตอนเดียวมีเบิดคือกัน ภาษีเต็ม ภาษีเต็ม
ขาดสองสามเดือนนี่ละ
ขาดบ่ ภาษีขาด
สี่หกสี่
ขาดอันนี้ภาษีขาด
มิถุนากรกฎาสิงหาประมาณสามเดือนขาด
คือขายแพงแต่สัน
ฮะ
คือขายซ้ำกันขนาดนั้นมันดีกว่าอันเตะ
มันหายากเนี่ย
มันหายาก
รถตอนเดียวเนี่ย
เขาอยากได้แต่ตอนเดียว
โอ้มันเป็นตอนเดียว ครับNISSANตอนเดียวขายราคาเดียวกัน เราก็อยากจัดให้ราคาแต่โอ้เคียงดีอยู่พุ่นนะ
เว้ย เนาะสุด
แต่ว่ามีอีกประเด็นหนึ่งครับผมNISSANนะNISSANที่ได้ยินมาเราไม่ได้ว่าของโปรโมทของเขาหรอก คือทั้งแข็ง ทั้งทน
เอา
อืมงั้นปะปะ
เจ้าเดียวเจ้าเดี๋ยวเบิ่งกะซี่มันดู
เออทั้งแข็งทั้งทน
เจ้าเบิ่งกะซี่มันดู
ครับแล้วเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่เขาไปทำอีแตน
อืมอืมอืม
ตัวเนี้ย แม่นปะปะ
แม่นแม่น
อ่าเป็นคัสซีอีกหนึ่งรุ่นที่เขาเอา มันมีรุ่นที่มันพูดง่ายๆมันรื้อไม่ได้แล้วครับมันทำไม่ได้แล้ว
ต่ออ้อย
ครับเขาก็ออกแล้วไปทำเป็นอีแตนคือตัวนี้แหละหลายๆเลย บอกเลยหลายๆรุ่นเลยหลายๆแบบเลยฮะ
เบิ่งกะซี่มันดูนะปุ๊บ
คัสซีดีๆ
ไหว
ครับเดี๋ยวเห็นอยู่ ครับอุ้ย ครับส่วนมากนี่แหละครับส่วนมากส่วนหลายไม่ใช่ว่าเขาไม่เอารุ่นอื่นมาทำก็
เครื่องดี
เอารุ่นอื่นมาทำแต่ตัวนี้ก็คือ
เครื่องดีแต่กระบะหลัง ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
อืม ครับนี่แหละก็คือที่เอาไปทำอีแตนก็คือกระบะมันไม่ค่อยดี บางคนก็คือก็จะรื้อไปทำกระบะไม้เขาก็รื้อออกไปเลย แต่อีแตนเครื่องรถยนต์ก็มีแล้วนะครับคือเขาทำเป็นอีแตน ทำเพื่อวิ่งการเกษตรนะปาเนาะอืมทำเพื่อการเกษตรนี่ครับ แล้วก็เป็นเครื่องรถยนต์แต่ข้างหลังนี่เป็นกระบะไม้ผมเห็นแล้วทำสวยมากเลยครับ ก็ราคานี้ถ้าไปซื้ออีแตนนี่เท่าไหร่นะป๋า เหยียบแสน
ห่วยเป็น เก้าหมื่นแสนหมดแล้วเนาะ
อ่าเหยียบแสนอันนี้กระบะเนี่ยเนี่ย
บ่ได้เพียงเด้บ่ได้เพียงเด้
ครับบ่ได้เคียงเนี่ยครับเหยียบแสนอันนี้กระบะ เครื่องคัดซีครบ ขายไปเลยหกหมื่นห้ากี่ปะ
ประมาณนั้นล่ะ
หกหมื่นห้าอ่ะ คนเมืองหนาวพามาเบิ่งแล้ว เนาะ ก็พูดถึงว่าของของเราก็ ให้เยอะเออให้เยอะ เครื่องก็มีครับหกหมื่นห้า
เดี๋ยวนี้ก็แก้อ้อยอยู่เด้ล่ะ
เออ
ก็ได้อยู่สองตันครึ่งสามตัน
ครับ หกหมื่นห้าถ้าไม่คิดอย่างไรก็ไปพังออกใส่กระบะคอกไม้แก้อ้อยทวนทวนทวนแล้วป่ะเนาะ
ใส่ยังดีแล้วแกก็ได้
โอ้ยจังสี่เลยเห็นบ่
ใส่กระบะข้างขึ้นเลย เอาสลิงคอมลงบัดนี้ก็ยกขึ้นเลย
ครับ อันนี้
โอ้สงวนครับ
ป๋า
สงวนนี่ละอู้นี่ละในน้ำอู้นี่ละ
สงวนนี่ละ เออในน้ำมูนี่เลยป๋าสงวน พ่อสงวน เนี่ย คนเมืองหนาวมาสู่มือกับแมงสี่ครับไปหาแนวให้ลูกค้าเบิ้ง หาแนวท่านผู้ชมเบิ้ง
ถือใจก็เอาบ่ถือใจก็
อ่า นี่ครับถ้าถือใจก็เอานะป๋าเนาะบ่ถือใจก็บ่ซื้อกันบ่เป็นหยัง
เออ เออก็บ่มีปัญหา
ครับเขามาเบิ้งได้
รถก็ใช้งานอยู่
ครับเขามาเบิ้งได้ว่าสันป๋าว่า เขามาเบิ้งได้แต่ว่าสภาพมันก็แบบนี้เลยเอาคนเมืองจะถ่ายให้ดู หกหมื่นห้า หกหมื่นห้าสมมติว่าใครที่ว่าทุนต่ำๆครับ ที่ใช้งานการเกษตรบ้านเราถ้าไม่คิดอะไรมากเรื่องกระบะมันไม่ดีเท่าไหร่ แต่เป็นตอนเดียวนะป๋าเนาะ
ตั้งขึ้นไฟร้อยเลยอยู่สามตันอยู่
เอ้ยบรรทุกอ้อยได้เพราะฉะนั้นแล้วว่า
แต่แกอยู่นี่แหละปีวังหันกับแกเบิดอีครับ
แม่นบ่ อืม
เงินย้อนเป็นเงินอยู่นี่แหละ
ปีบางหันยังแก่อยู่ แล้วก็คือ เครื่องยนต์ยังดีๆนะป๋าเนาะช่วงล่างก็ยังดีๆเนี่ย
ครับครับผมมีปัญหาเลยครับ
อย่างนี้เลย คัสซีไม่ผุ
แบตเตอร์
คัสซีไม่ผุเนาะ
ครับไหม
การันตี โอ้ แจ๋วครับแจ๋วปะเนี่ย สิบล้อก็ยังไม่ได้ขายเนาะครับเนาะ ล้อกับบ้านขายเอาไปแล่นเล่นทะ
ลีกออกซ้ำหกเก้าวังกี้
หกเก้าออกจ้อยโอ้ย
เอ้ยบริซื้ออยู่
นี่นะครับผมคนเมืองหนาวอีสานนี่นะครับเนาะ พามาดูแล้ว ผมหาแต่ของอย่างนี้แหละผมจะขายของถูกๆนี่แหละ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ให้เพื่อนๆยูทูบเบอร์
แขนขึ้นมันเขาบ่มี
ทางช่อง YouTube ได้ดู
แขนขึ้นบ่มีผู้ซื้อดอก
ไม่อยากจะขายราคาแพง เพราะว่าคนส่วนมากก็อยากได้ราคาใครจะไม่อยากได้ของถูกเนาะ ครับอย่างคันแรกนะครับเนาะคันแรกก็จะเป็น ห้าหมื่นห้า ส่วนคันนี้ขายไปแล้วครับ ชั่วโมงนี้ขายไปแล้ว ถ้ามีอีกเดี๋ยวก็จะมา รีวิวให้ดูอีกคันนี้ก็หกหมื่นห้าครับทำสีให้ครับแคป ฝาแดง ครับตอนเดียว ตอนเดียวฝาแดงเหมือนกัน ครับแจ๋วๆเลยราคาเดียวกัน หกหมื่นห้า จวด ครับผมคนเมืองอีสานดี Channel ครับผม สวัสดีครับผมปะ